ไปปรับปรุงทั้งสามกลุ่มงานครับทั้งงานที่ การศึกษาตามอัธยาศัยก็ดีหรือการเขียนหลักสูตรนะครับเพื่อพัฒนา ตนเองนะครับซึ่งเป็นการฝึกอบรมและฝึกอาชีพของประชาชนทั่วไปนะครับก็ คงจะได้เต็มอิ่มกับความรู้ทั้งสองวันนะครับ โอกาสนี้ มีแต่ละผู้เข้ารับการอบรมแต่ละกลุ่มนะครับมีข้อสงสัยซักถาม ในประเด็นไหนขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ด้านหน้าครับ
ยืมเครื่องมือเขามาใช้ยืมวิธีการเขามาใช้ นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะสร้างแนวคิด ขั้นตอนของเราเองโดยโดยมีฐานทฤษฎีอยู่
นะครับข้างหน้าว่าเราจะพัฒนาต่ออย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณครู ปิยนุชบุญเกี้ยวนะครับท่านรักษาการ
ค่ะเรียนท่านผอ.สมัยนะคะแล้วก็ท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะรองศาสตราจารย์ดรพัชรีนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์วราพรค่ะก็ปิยนุชบุญเกี้ยวนะคะเป็นตัวแทนของสกรระดับอำเภอดอยหล่อนะคะก็สิ่งที่คาดหวังนะคะที่ หลังจากที่เราได้ ความรู้จากท่านอาจารย์นะคะทั้งสองท่านก็หลังจากนี้ค่ะก็คล้ายๆกับของแม่แตงนะคะที่เราจะนำความรู้ที่ได้นะคะไปพัฒนาเรื่องของหลักสูตรรายวิชาเลือกค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องมีใช้ทุกเทอมนะคะที่ที่เราต้องเอาไปใช้สอนนักศึกษาแต่ว่าที่ผ่านมาของดอยหล่อยังใช้ของ นะคะของของกรมค่ะของแกนกลางอยู่นะคะซึ่งหลังจากที่เราอบรมในวันนี้นะคะก็จะนำไปพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรและวิชาเลือกซึ่ง เชื่อแน่ว่าค่ะว่า บุคลากรของดอยหล่อที่มีทั้งหมดเก้าคนสิบเอ่อเก้าคนเนี่ยนะคะแล้วก็จะนำความรู้เนี่ยไปใช้ พัฒนานะคะ อาจจะเทอมเทอมนี้อาจจะได้หนึ่งรายวิชาอาจจะได้เป็นลำไยอบแห้งไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังเหลืออีกหลายๆวิชาที่ตามผังมโนทัศน์ที่ได้ให้อาจารย์ดูใช่ไหมคะค่ะก็จะนำไปพัฒนาให้ให้มันครบตามกระบวนการ นะคะแล้วก็ในส่วนของวิจัยชั้นเรียนค่ะซึ่งอันเนี้ย เป็นสิ่งที่คณะครูทุกท่านรวมถึงแม่แตงด้วยใช่ไหมคะที่ที่ต้องทำแต่ว่าวันนี้ จากที่เราเคยทำ อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างค่ะแต่ว่าวันนี้ได้แนวคิดได้ สิ่งที่อาจารย์แนะนำค่ะก็จะนำเอาไปพัฒนารวมถึงของสกรดอยหล่อก็มีบรรลักษ์มาด้วยนะคะก็จะได้นำความรู้ไปใช้ค่ะเชื่อได้ว่า เป็นประโยชน์แล้วก็ เราก็สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆแล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆนักศึกษาของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
นโยบายในการขับเคลื่อนหลังจากที่เราอบรมไปแล้วนะครับสองวันนี้จะได้เอานำความรู้กลับไปใช้นะครับไปพัฒนางานในสกรอำเภอแม่แตงหรือเป็นแนวคิดให้กับสกร อำเภอดอยหล่อด้วยเช่นกันนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ
ครับเรียนท่านวิทยากร คณะครูนะครับจากแม่แตงและดอยหล่อนะครับซึ่งถือว่าวันนี้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้าย ของการอบรมนะครับซึ่งเราได้เข้ารับการอบรมมาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ เราได้รับความรู้นะครับ จาก วิทยากรนะครับที่ถ่ายทอดความรู้กับเราเป็นอย่างดี นะครับซึ่งในการเขียนงานของงานวิชาการนะครับมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของทุกๆคนที่จะร่วมมือกันกันเราจะเขียนอย่างไรให้ผู้บังคับบัญชามีความเข้าใจ นะครับมีความรู้ในงานนั้นได้ชัดเจนขึ้น นะครับซึ่งถือว่าเรานะครับคงที่จะมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับฉะนั้นจึงอยากจะฝากเรานะครับ ที่เราได้รับความรู้ตรงนี้นะครับนำไป นำไปใช้อยู่สามด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่งนั่นก็คือด้านของตนเองนะครับนั่นก็คือไปพัฒนาตัวเองนะครับ ที่จะนะครับ ส่งเสริมตัวเองให้ตัวเองนั้นนะครับ พัฒนางานในหน้าที่นะครับด้านหนึ่งก็คือด้านของผู้เรียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นด้านสิ่งที่สำคัญ นะครับซึ่งผู้เรียนนั้นหมายถึงว่าเป็น ผู้ที่เราจะต้องไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเขา นะครับดังนั้นเราต้องนำความรู้เหล่านี้นะครับ ไปพัฒนานะครับงานหน้าที่ของเราเพื่อส่งถึงคุณภาพ นะครับของผู้เรียนนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านขององค์กรนะครับเราจะทำอย่างไรให้งานในองค์กรของเรานั้นมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของภาคีเครือข่าย เป็นที่ยอมรับของชุมชน นะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากให้พวกเรานะครับซึ่งวันนี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ความรู้ที่จะ ไม่สมบูรณ์มากนักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงานวิชาการ นะครับเราจะเก่งนะครับเราจะมีความเชี่ยวชาญอย่างไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง นะครับดังนั้นให้พวกเรานะครับนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดนะครับในการที่จะไปฝึกฝน หาความรู้นะครับมีความที่จะมุ่งมั่นนะครับที่จะศึกษาหาความรู้ ซึ่งตอนนี้ความรู้นะครับก็มีอยู่รอบตัวเรา นะครับเราสามารถที่จะหาความรู้ให้เพิ่มเติมตัวเองได้ง่าย นะครับนั้นก็อยากจะฝากพวกเรา นะครับซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานที่ผมได้ไปประชุมที่จังหวัดนะครับที่ท่านผอ.จังหวัดได้เอ่ยถึงนั่นก็คือหนึ่งสกรอำเภอ หนึ่งหน่วยจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะคุยให้กับทีมงานของแม่แตงฟังนั่นก็คือเราจะต้องมีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับซึ่งผอ.
นะครับจังหวัดนะครับ ตั้งข้อความหวังไว้ว่าภายในสามเดือน สถานศึกษาทุกอำเภออย่างน้อยต้องมี นวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นที่จะนำไปพัฒนาผู้เรียนดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของ หนึ่งอำเภอหนึ่งหน่วยจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพนะครับหน่วยจัดการเรียนรู้นั่นก็คือ อำเภอเป็นสถานศึกษา ตำบลเป็นหน่วยจัดการเรียนรู้ของ สถานศึกษาสช เป็นหน่วยจัดการเรียนรู้ ของสถานศึกษาของอำเภอนะครับทุกตำบลนะครับต้องเป็นหน่วยจัดการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพ นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้รับความรู้จากวิทยากร นะครับ เป็นที่จะ เป็นสิ่งที่นำทางให้เราเดินไปพัฒนาสกรตำบลหรือสช นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา นะครับคงจะ นำไปนะครับไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียนและพัฒนาองค์กรนะครับท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากร นะครับและขอขอบคุณนะครับพวกเราทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจฟังนะครับตั้งใจรับการอบรม นะครับ เป็นอย่างดีครับก็ขออำนวยอวยพรให้กับท่านวิทยากรนะครับและก็พวกเราทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยเพื่อปิดโครงการอบรม การเขียนงานวิชาการของสกร อำเภอแม่แตงและสกรอำเภอดอยหล่อณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้ท่านผอและปรบมือให้ท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะครับ